ค่ะ พอดีว่าจะมีคนนะคะเอา เฟซบุ๊ก ของเราซึ่งเอาไปแล้วเนาะไปกู้ในไอแอปออนไลน์ค่ะแอปออนไลน์เสร็จทีนี้ปุ๊บทำให้เราเสื่อมชื่อเสียงก็คือว่ามีเจ้าหนี้ที่ในแอปนั้นนะคะซึ่งอ่ามันใช้ชื่อ Facebook ว่าของเราใช้ชื่อ Facebook ว่าจูนี่จูนแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเอาไปสมัครในแอปออนไลน์เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยเงินกู้อะค่ะมาตามโพสต์เรามาตามหน้าเฟซเราทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าก็ไม่ใช่เราแล้วก็บัตรประชาชนก็ไม่ใช่ของเราทุกอย่างไม่ใช่ของเรามีแค่ Facebook อย่างเดียวที่ขึ้นว่าเป็นของเรานะคะ ทีนี้เสร็จปุ๊บค่ะก็มีอ่าคนนะคะโพสต์ประจานโดยเป็นกลุ่มใหญ่เลยทำให้ร้านเราที่ขายในออนไลน์อะค่ะมันเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ความมั่นใจของลูกค้าก็ไม่มีเลยจากนั้นนะคะก็มีการอ่าติดต่อไปทางเจ้าหนี้คนนั้นนะคะและทีเนี้ยเขาก็มีการข่มขู่เราแต่เราก็ไปแจ้งความแล้วนะคะกับสภ.อ่าช้างเผือกไว้ที่เชียงใหม่นะคะทีนี้ค่ะก็คือ ตอนนี้กำลังรอตามเรื่องเจ้าหนี้คนนั้นก็ไม่ยอมหยุดที่จะประจานอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้ก็คือว่าอยากให้ผู้หญิงคนนั้นนะคะออกมารับผิดชอบมาพูดความจริงกับอ่ากับสังคมกับไอ้ลูกค้าของเรานะคะเพราะเราอะขาดความน่าเชื่อถือมากๆเลยแล้วก็อ่าเจ้าหนี้ด้วยค่ะเจ้าหนี้เจ้าหนี้ผู้ชายคนนั้นที่ตามเรื่องนะคะเราก็อยากให้ออกมาคุยกับผู้หญิงคนนี้ว่ายังไงกันเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนี้ก็คือว่าเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายเหมือนกันค่ะแต่อยากให้ตามหาผู้หญิงคนนี้อยากให้สื่อค่ะช่วยตามหาให้หน่อยค่ะ